คู่นะคะ ติดตั้งสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันนะคะ ไฟท้ายนะคะ จะดูทรงเท่ดุดันแบบนี้เลยค่ะ เบาะจะเป็นเบาะหนังแท้นะคะของ Nismo นะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลเวกอริล่าคานวานครนะคะ ใน อี พี นี้นะคะเวจะมาแนะนำรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ทรงสวยหรูดูสปอร์ต เจ้า NISSAN JUKE หนึ่งจุดหก V ปี สองพันสิบสี่ ชุดแต่ง Nismo รอบคันคันนี้นะคะ คือจุกแล้วนะคะ ราคาพิเศษสุดๆกว่าอีกนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมออปชั่นภายนอกกันก่อนนะคะ ในตัวไฟนะคะจะเป็นไฟเลี้ยวและไฟหรี่นะคะถัดลงมาไฟดวงที่สองจะเป็นโคมไฟนะคะ เป็นไฟซีนอน ล่างสุดจะเป็นไฟตัดหมอกนะคะหนึ่งคู่นะคะ ติดตั้งสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันนะคะ ยางจะเป็นยางยี่ห้อมิชลินนะคะล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กของ Nismo นะคะ ในส่วนของกระจกกระจกจะเป็นกระจกแบบพับไฟฟ้าแล้วนะ มาในส่วนของด้านข้างเสร็จแล้วนะคะ เราไปชมออปชั่นด้านหลังกันต่อเลยดีกว่าค่ะสำหรับออปชั่นด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะจะติดตั้งสปอยเลอร์มาให้แล้วเรียบร้อย ติดไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะคะ ไฟท้ายนะคะจะดูทรงเท่ดุดันแบบนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะติดตั้งกล้องวงจรหลังมาให้แล้วค่ะ เรียบร้อย มีเซ็นเซอร์ให้สองจุดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับออปชั่นภายนอก เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นภายในกันต่อเลยค่ะ มาในส่วนของภายในนะคะ ในภายในตัวรถนะคะ จะเป็นสีดำตัดแดงค่ะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถรับวางสายได้ หน้าจอแสดงผลมาตรวัดรอบกับมาตรวัดความเร็วนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะคะ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ ระบบเกียร์จะเป็นเกียร์ manual นะคะ เบรกยังเป็นเบรกมืออยู่นะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมีช่องเก็บแก้วน้ำให้สองช่องนะคะ ในส่วนของเบาะจะเป็นเบาะหนังแท้นะคะของ Nismo นะคะ ลูกค้า อยากจะบอกว่าใครที่ได้ไปนี่คุ้มมากๆ คือชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ ว่าจะสุดพิเศษขนาดไหนไปกันเลย ใครที่มาจากคลิปนี้นะคะ ให้ราคาพิเศษไปเลย สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดค่ะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า และอยากให้คุณลูกค้ามั่นใจนะคะ ว่าทางเรานะคะ ได้ตรวจสอบคุณภาพรถนะคะ ทั้งภายนอกและภายในมากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุดจากบริษัท Goo Inspection Thailand นะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 นะคะ หรือช่องทางการติดต่ออื่นด้านล่างได้เลยค่ะ ทางเรานะคะมีรถให้คุณลูกค้าเลือกมากกว่า สองร้อย คันนะคะ และเปิดบริการทุกวันนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเซลเวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใน อี พี หน้าจะมาแนะนำรถคันไหนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าค่ะ รักรถ รักคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย